โอ้ hi guys คุณจำสิ่งเหล่านี้ได้หรือเปล่า เออจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้ เรื่องของแกกูแค่ถามไม่ชวนสงสัยไม่ได้ต้องการคำตอบ เอาล่ะคุณผู้ชมในวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กัน SPTS Endless SPTS นะครับ ย่อมาจาก Super Power Training Simulator ฮะ ชื่ออะไรนะ เอาใหม่สิ Super Power Training Simulator ขออีกที Super Power พี่มึงชื่อเกมยาวมากนะครับ แล้วก็เคยเป็นเกมดังติดอันดับ top ของ Roblox เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว คนสร้างเป็นคนไทยนะครับ ยังอ่านชื่อเขาผิดจนถึงทุกวันนี้ ซัตโทเปียนใช่ซัตโทเปียน สิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้เลยเนี่ย ผมมองว่าน่าจะเป็นเกมแนว AFK แรก ๆ เลยมั้งของ Roblox ครับผมที่ให้เรานั้น AFK เอาพวกค่าพลังเว้ย เกมนี้ถ้าเกิดยิ่งคุณ AFK มากแค่ไหนนะครับ คุณก็จะแบบยิ่งเถื่อนมากขึ้นแค่นั้น คือแค่อยากให้เข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆก่อนนะครับ และนี่เป็นเกมล่าสุดของเขา เป็นในเวอร์ชั่น Endless บอกไว้ก่อนผมเล่นเกมนี้ไปแล้วนะครับ หลังไมค์เมื่อวานเว้ยไป AFK มา เพราะว่าตัวเองนั้นอยากจะเทพ ผมก็เลยทำการเอ่อปลอมตัวเป็นคุณยายแก่มีหนวด ที่ดูแล้วรูปร่างหน้าตาค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับ แต่ในความเป็นจริงกู AFK จนเทพแล้วกูเติมมาด้วย โอเคมันก็ไม่ได้เทพขนาดนั้นหรอก แต่ผมสามารถเอิดรังแกมือใหม่ได้แล้วกัน และนี่เป็นค่า stat ที่ผมมี เฮ้ยหวัดดีฉันคือคุณยายแก่ใกล้นอนลง เดี๋ยวพาคุณยายแก่ไปตบเด็กโอ้แม่งอ้าวอ้าววิ่งเร็วเกินไปเดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคนแม่งกลัวคุณยายหมด ผมจะใส่เอ่อที่ถ่วงขาของผมเอาไว้นะครับสิบตันเลย เพื่อลดความเร็วของคุณยายและเพื่อเพิ่มค่า speed ให้ผมด้วยเวลาผมวิ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะเพิ่มค่า speed ให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม หลักๆ เกมนี้จะเป็นเกมแนวฟาร์มนะครับ ใช่เห็นไหมเขาแม่งจะไปฟาร์มกันอยู่ข้างบนตรงนี้ ถ้าเกิดเราฟาร์มแบบเออใช้มือต่อยธรรมดาเนี่ย มันก็จะเพิ่มอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถ้าเกิดผมไปต่อยก้อนหิน เห็นไหมมันก็จะเพิ่มเป็น สองหมื่น แต่ละสถานที่นะครับ มันก็จะให้ค่า power เราที่เรียกได้ว่าแตกต่างกันเว้ย อย่างเจ้าหมอนี่ผมอยากจะ พี วี พี กับเขาได้ไหมวะฮึบกด F เลย <laughs> น็อกเลยถึงกับยืนขึ้นเลย คุณยายแก่อ่า เกมนี้มันมี mission ด้วยนะ ถ้าเกิดเราทำ mission เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้พลังใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ <laughs> เป้าหมายคือให้กูฆ่าฮีโร่หรือว่าเหล่าร้ายหนึ่งร้อยตัว คุณยายแก่จะทำแบบนั้นได้ยังไง ผมเป็นยายแก่ใจดี ยิ่งถ้าเกิดเราปลดล็อกภารกิจได้มากแค่ไหนนะครับ เราก็จะปลดล็อกท่าพลังใหม่ของเราเว้ย ซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ไม่กี่ท่าเอง มันจะมีท่า T ท่า R V F B X Oh my god ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมให้คุณดูท่า T T น่าจะเป็น teleport ไม่ T มันเป็นการล่องหนนะครับ คือเราจะล่องหนเว้ย ใครคนไหนที่แม่งมีค่าพลังน้อยกว่าเราเขาจะมองไม่เห็นเรานะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่แม่งมีค่าพลังเยอะกว่าเรา เขาจะมองเห็นเราเว้ย เหมือนเขาจะมีดวงตาที่สามเป็นเหมือนเจนยานทิพย์นะครับ มองเห็นวิญญาณเราในร่างนี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรแย่แป๊บนึงกด T ออกมาก่อน ถ้าเรากด V V เป็นการ teleport นะครับ ใช่ จะ teleport ไปยังแบบที่ใกล้ๆได้ พลัง F ก็จะเป็นการปล่อยอะไรไม่รู้ เอาไว้สำหรับระยะใกล้มั้ง พลัง R ก็คือปล่อยลูกบอลอันนี้ไป จะมีพลัง B ด้วย แต่พลัง B ผมยังใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องหาหุ่นทดลองก่อน เฮ้ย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 คนนี้แม่งจะมาตียายแก่เว้ย จะเอาใช่ไหม B <laughs> จบเลย นอนสงบเลยแกมันวายร้ายเหรอ แกคิดจะมาตีคนแก่อย่างนั้นเหรอวะ มันเป็นท่า Soul Attack นะครับคุณผู้ชม วิญญาณโจมตีอืม B เอ้าทำไมกูกดใส่เจ้าหมอนี่ไม่ได้วะ เฮ้ย เออ โอเค มันต้องใช้เมาส์หันด้วย ดูดูดูเจ้าหมอนี่ครับ ลังแก ลังแกเหรอ มึงลังแกเหรอ ต่อไปกดตัว X นะครับ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการโชว์พลังที่แท้จริงของเรา มันจะเป็นออร่าขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเรากด X ก็จะเป็นการกดปิดนะครับ คราวนี้คนก็ไม่รู้แล้วว่าเรานั้นเทพแค่ไหน คอนเซปต์ที่ผมคิดเอาไว้เมื่อวานเนี่ย คืออยากจะแบบฟาร์มให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็แบบโชว์ท่าสุดเทพ แต่มันติดตรงนี้ มันติดตรงที่ผมต้องไปไล่ฆ่าคนอื่นเนี่ยสิ เฮ้ย ตะกี้แกทำอะไร ตะกี้เจ้าหมอนี่นะครับใช้ Soul Attack ใส่ผมเว้ย แต่เขาตายนะครับ พลังแกน้อยเกินไป แกไม่สามารถที่จะฆ่าเราได้เว้ย แกสู้ตาแก่สุด Amazing ไม่ได้มานี่เลยบูลลี่ ไล่บูลลี่เลย บูลลี่เลย บูลลี่ บูลลี่ <laughs> บูลลี่ วู้รู้สึกดีจริงๆเลย และนี่ก็เป็นทุกอย่างของเกมนี้ ถ้าเกิดคุณ AFK มานานนะครับ คุณจะไร้เทียมทานมากๆ แต่ตัวผมต้องบอกก่อนมันไม่ได้เทพขนาดนั้นนะเว้ย ผมเองก็ยังสู้คนอื่นไม่ได้ ผมเองก็ยังต้องการ AFK แบบหนักๆเหมือนกัน Oh no stop bullying me no แม่งที่ใส่เสียชิบหายเลย <laughs> ขอฆ่าหน่อยนะ คือเอาจริงๆนะ คือภารกิจเนี่ยมันเป็นภารกิจที่ผมรู้สึกแย่มากที่จะทำนะครับ เพราะว่าผมจะต้องไปไล่ฆ่าคน หนึ่งร้อย คน ระหว่างนี้ผมจะให้คุณไปดูนะครับ สถานที่ฝึกตัวของผมเอง มันมีหลายที่มากเลยนะที่ผมไปฝึก หลักๆเลยตอนนี้ผมฝึกการแช่น้ำพุร้อนที่ภูเขาไฟตรงนี้เว้ย คือคุณจะต้องมีค่าพลังความอึดของร่างกายนะครับ ขั้นต่ำเลยนะ สิบ ล้าน แล้วคุณสามารถมาแช่ตรงนี้ได้นะครับ นี่เห็นไหม คุณก็จะได้แบบทีหนึ่งเยอะๆเลยได้ค่าพลังกายเยอะมากถ้าเกิดคุณแช่ตรงนี้ ผมถึงบอกว่านี่มันเป็นเกม AFK ไงเอาจริงๆเกมนี้ผมว่าต้องการเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณแช่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมคุณอาจจะโดนคนที่เก่งกว่าคุณฆ่าคุณตายในนี้ระหว่างที่คุณ AFK แล้วคุณจะไม่ได้หาอะไรเลยสถานที่ต่อไปเป็นสถานที่ฝึกทำสมาธินะครับใช่เออคุณยายแก่คนนี้ต้องการความสงบในชีวิตคุณผู้ชมเพราะว่าเออเธอใกล้ตายแล้วเธอต้องการที่จะนั่งสมาธิแล้วก็เข้าถึงนิพพานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่นั่งสมาธินั้นจะต้องอยู่สูงๆนิดนึง เพราะว่ามันใกล้เออสวรรค์ชั้นเจ็ดแบบของดาวดึงส์เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่เรานั้นจะไปถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดผมขอแนะนำตรงนี้ก่อนตรงนี้เป็นที่เอ่อฝึกการต่อยนี่นะครับถ้าเกิดเรามาต่อยตรงนี้เว้ยเราก็จะได้ค่าการต่อยที่เรียกได้ว่าเยอะมากขึ้นกว่าเดิมต่อยทีสองแสนเห็นไหมถ้าเทียบกับการต่อยก้อนหินนะครับคุณต่อยก้อนคริสตัลอันนี้คุณแม่งได้ค่าพลังเยอะกว่าแต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็ต้องมีคุณสมบัติบางอย่างที่คุณจะต้องมาถึงตรงนี้ได้อาทิเช่นการบินนะครับถ้าเกิดคุณฝึกพลังไซคิกหรือว่าคุณฝึกการนั่งสมาธิไปถึงระดับหนึ่งนะครับคุณจะมีความสามารถพิเศษในการบินได้แล้วทำไมเหมือนกับกูมาอธิบายวิธีการเล่นเกมนี้หนึ่งศูนย์หนึ่งวะผมขอโทษแต่ว่ามันอดใจไม่ไหวจริงๆใช่พอคุณนั่งสมาธิจนถึงระดับหนึ่งนะครับคุณจะสามารถกด spacebar สองครั้งได้ชึบชึบแล้วคุณจะเป็นการบินแล้วคือคุณจะสามารถ <laughs> นั่งสมาธิระหว่างบินแบบนี้ก็ได้แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าการที่คุณบินเนี่ยตอนแรกเนี่ยคือมันไม่ได้บินเร็วแบบนี้นะเว้ยคุณต้องไปฝึกค่าความเร็วมาก่อนโดยการวิ่งด้วยตีนเปล่านี่แหละคุณถึงจะแบบบินได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าฝึกค่ากระโดดวะผมจำไม่ได้แต่เอาเป็นว่าทั้งกระโดดทั้งวิ่งอ่ะและบอกเลยการฝึกวิ่งฝึกกระโดดไม่ใช่เรื่องที่ funny การที่กูจะแบบบินได้เร็วขนาดนี้ผมอยากให้คุณดูคลิปนี้อันนี้เป็นตอนที่กูนั้นบินได้เป็นครั้งแรก คือโคตรทุเรศอ่ะอย่าเรียกว่าบินเลยนะเรียกว่าลอยไปในอากาศแบบช้าๆเอาล่ะอันนี้เป็นสถานที่ฝึกทำสมาธิของผมเองคุณผู้ชมเราใกล้จะมาถึงแล้ว อืมเป็นยังไงล่ะ น้ำตกลอยได้ จะสังเกตได้ว่ามีคนนั้นมาฝึกทำสมาธิตรงนี้ด้วยจริงๆระหว่างที่เขาฝึกทำสมาธิผมน่าจะสามารถคิวเขาได้นะครับถ้าเกิดเขานั้นพลังน้อยกว่าผม แต่ว่าไม่เอาดีกว่านะครับเราจะไม่ทำแบบนั้น เอาละนี่เป็นที่นั่งสมาธิของเราเอง ได้ทีหนึ่งเยอะป่ะ สองแสนอะ เออ โอ้ my นี่คืออะไรเนี่ย ค่าพลังเท่าไหร่เราถึงจะแบบเข้าไปในนี้ได้ ผมเข้าไปได้ไหมวะ What โอเคค่าพลังผมมีน้อยเกินไปนะครับที่จะเข้าไปยังสถานที่นั้นได้จะสังเกตได้ว่ากูนั้นตายเลยเออต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดข้อมูลเกมนี้มันเยอะไปซึ่งมันเยอะมากจริงๆถ้าเกิดคุณไม่รู้นะครับว่าคุณนั้นจะต้องไปต่อที่ไหนให้คุณกดตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสถานที่ฝึกนะครับที่คุณจะต้องไปฝึกตัวเองเว้ยมันจะมีลูกศรคอยบอกเราอยู่ว่าไอ้มึงต้องมาตรงนี้นะมึงต้องไปแช่น้ำตรงภูเขาไฟนะมันช่วยเราได้เยอะจริงๆอันนี้ช่วยเราได้เยอะนี่ไงที่ผมพูดถึง คุณจะเป็นเจนยานทิพย์นะครับ <laughs> ถ้าเกิดคุณนั้นมีค่าพลังไซคิกมากกว่าคนที่ล่องหน สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้ คือเรามองเห็นเขาเว้ย ในขณะที่ถ้าเกิดเรานั้นหายตัวเหมือนกันเขาจะมองไม่เห็นเรา นะครับ <laughs> ฉันสัมผัสได้ว่าแถวนี้มีพลังงานบางอย่าง ฉันสัมผัสแกได้จริงๆผมจะฆ่าเขาก็ได้นะครับแต่ว่าเออปล่อยเขาไปจริงๆให้เขานั่งสมาธิแบบนั้นต่อไปโอ้ว้าว guys <laughs> ทำไมผมรู้สึกผิดวะ เนี่ยคือมันรู้สึกผิดนะเว้ยที่เราต้องมาแบบมานั่งรังแกคนอื่นเพื่อที่เราจะได้ quest เนี่ยคนพวกนี้เขา AFK กันเหรอหรือว่าเขาทำอะไรกันวะ อ่ะ <gasps> Oh my god ถึงกับตายเลยผมไม่น่าจะฆ่าเจ้าหมอนี่ได้นะครับที่มันกระโดดสูงๆเนี่ยผมอยากรู้ว่าถ้าผมกระโดดแข่งกับเขา ใครจะสูงมากกว่ากันแป๊บหนึ่งผมเอาออกก่อน พอๆกันเลย พลังเขาสูงกว่าผมเปล่าวะแป๊บหนึ่งนะครับผมจะใช้จิตสังหารฆ่าเขา บี ฆ่าเขาไม่ตายด้วยผมคิดว่าพลังน่าจะพอๆกันหรือเผลอๆเขาน่าจะเยอะกว่ากูกูหนีดีกว่า เครื่องหมายนักสืบเอาละเราต้องค่อยๆล่าข้างในนี้คุณผู้ชมครับ เผื่ออาจจะมีคนเก่ง โหดูดิแม่งมีคนมานั่งสมาธิเต็มไปหมดเลยเว้ย เจ้านุบ กดดูดพลังเลยโว้วโว้วโว้วต่างคนต่างดูดพลัง เหมือนเขาพลังพอๆกับผมเหรอวะเอ้ยตะกี้แกทำอะไร ทำอะไรโอ้ god ขอโทษชิบหายแล้วจู่ๆไว้นะครับตะกี้คุณมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นสิ่งที่ผมทำตะกี้เป็นเพียงแค่ภาพลวงตามันไม่เคยเกิดขึ้นจริงโอเคครับคุณผู้ชมผมขอปิดคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอโทษที่คลิปนี้นั้นมันมีแต่ information เยอะๆโถมมาให้กับคนดูเพราะว่าเกมเนี้ยรายละเอียดมันเยอะมากจริงๆผมแนะนำให้คุณนั้นย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมก่อนนะครับก็ทำมาสี่ part ลองไปไล่ดูแล้วกันถามว่าจะอัดเกมนี้ต่อไหมต้องขอดูก่อนนะครับว่าผมนั้นมีกำลังใจในการ AFK ได้นานแค่ไหน <laughs> ใช่ต้องพูดแบบนี้แต่โดยรวมเป็นเกมที่ดีมากลองมาเล่นดูนะสำหรับใครคนไหนที่มีเวลาว่าง AFK